วัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ขอต้อนรับค่ะทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศสุดพิเศษนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นค่ะจากทาง True นะคะที่จะมามอบให้สำหรับลูกค้าค่ะ ที่อยู่บริเวณของ ดี แท็ก Shop แห่งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับท่านไหนค่ะที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้เนี่ยต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้มีแต่เพียงแคมเปญนะคะสมาร์ทโฟนเริ่มต้น เก้า บาทเท่านั้น วันนี้ค่ะเรายังมีนะคะสำหรับเบอร์ใหม่ค่ะ โปรแรงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะกับโปรอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครค่ะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแพ็กเกจค่ะ หรือว่าอยากจะได้แพ็กเกจดีๆในราคาย่อมเยาวันนี้คุณสามารถค่ะสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะ สำหรับรอบแรกค่ะ อย่างที่บอกค่ะทุกท่านค่ะความพิเศษแบบนี้เนี่ยท่านไหนนะคะที่ฟังการประชาสัมพันธ์ด้านในแล้วรู้สึกถูกอกถูกใจ อยากจะสอบถามกับทางเจ้าที่ฝ่ายขายของเรานะคะ ก็สามารถค่ะสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่แคมเปญแรกเลยก็แล้วกันนะคะ ซึ่งสำหรับแคมเปญแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นแคมเปญค่ะสมาร์ทโฟนราคาเริ่มต้นนะคะเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้นเองค่ะจัดเต็มค่ะนะคะกับโปรจัดหนักนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับแบรนด์ที่ร่วมรายการเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำค่ะนะคะเริ่มต้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะกับ Samsung นะคะ Galaxy เอ ศูนย์ หก นั่นเองค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยนะคะกับ Oppo เอ สาม เอ็กซ์ ค่ะ Honor เอ็กซ์ ห้า บี ค่ะ Xiaomi เอ ห้า ค่ะ Realme Note หกสิบ เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็ vivo วาย ศูนย์ สี่ นั่นเองนะคะ นี่คือสมาร์ทโฟน